วันนี้มีอะไรคะ มีอะไรเชิญชวนหน่อยไหมคะ เลย อันนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อนายนะคะทำอะไรคะวันนี้ อ๋ออันนี้อะไรในนี้คะเนี่ย เดี๋ยวแอปสลูนะเดี๋ยวก่อน
โอ้
อุ้ยทำอะไรกันคะเนี่ย
เอาคู่พี่เขาทายผิดดิ
ตกลงคู่หรือขี้คะ
พี่เขาต้องกินไง
พี่ไม่ให้เหรอ
พี่เราเป็นคนกิน
เกมนี้เอาใหม่
นั่นไง
อันนี้เอาจริงอันนี้เอาจริงแล้ว
ไม่ใช่ พี่ทายพี่ต้องเป็นคนกินมันออก
ตอนนี้
อันนี้เอาจริงแล้วนะ
จริงแล้วนะ
จริงนะ
พี่
ตกลงเมาหรือยังคะเนี่ย
โอเค เมา
อย่าลืมนะนี่ สองโอเคเมาแล้ว อย่าลืมนะตูดนะ
แป้ง
เปิด
สูงต่ำ
ไม่พี่เขาทายขี้ ถ้าเกิดว่าออกเป็นขี้เขาไม่ต้องกิน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
อะไรอ่ะ
พี่ต้องกินแล้วล่ะ
โอเคต้องกินแล้วค่ะต้องกินแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ผสมให้
ขอแบบ
จัดไปจัดไปค่ะจัดไป
ทำหน้าแบบเจ็บปวดมาก
ทำหน้าแบบมีความสุขหน่อยนะคะอัดวิดีโอนะคะเดี๋ยวลง YouTube
หล่อๆนะคะ
เดี๋ยวเราตั้ง
เย้ เดี๋ยวมาแนะนำ PR ก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวชื่ออะไรคะ
น้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะคะเดี๋ยวขอดู ไกลๆก่อนนะคะโอเคนะคะ
พี่คนหนึ่งเขา
โอเคน้องแป้งมีอะไรเชิญชวนหน่อยไหมคะ
สนใจมาเล่นได้นะคะสนุกมาก ดูพี่คนนี้ดูพี่คนนี้ เขาจะทายถูกหรือเปล่า
ทายอะไรคะทายคู่หรือขี้
คู่นะ
พี่เล่นของอะไรหรือเปล่าคะ
ทีเดียวเดี๋ยวได้ทีเดียวไม่ทำเอง
เอ๊ะรู้สึกว่ามือนี่เหมือนแบบคุ้นเคยยังไงไม่รู้นะคะเหมือนชำนาญ
ยังไงก็พี่ยังไงก็พี่
ยังไงก็ได้พี่ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้พี่ชนะ
เปิดดู
พี่
เรา
เอาเหรอเดี๋ยวพี่เขาทายคู่เหรอ
ใครกินใครกิน
พี่เขา
เราไม่ได้เล่นของแต่อย่างใดแต่ PR เรายังอดทนอยู่เลยนะคะ
ไม่สนใจมากไม่ทำเอง
PR ก็ยังอยู่นะคะ หมดกัน
เยี่ยมเย้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ อร่อยไหมคะ
เอามายืนรวมๆกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะวนมาใหม่ให้
อันนี้บรรยากาศร้านนะคะเป็นไงคะ อันนี้ชื่ออะไรคะพี่ยาคนนี้
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะอย่าแอปสวยอย่างเดียวค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่อหนูค่ะ
ชื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บบรรยากาศต่อนะคะโอเค